เสน่ห์นางไม้ ปรเมศวร์ นักวิจัยหนุ่ม เขาเดินทางไกลเพื่อไปศึกษาป่า เก็บข้อมูลมาประกอบการทำงานวิจัยของเขา ระหว่างเดินทางเข้าป่ารกชักนั้น บังเอิญฟ้าดินและฟ้าฝนไม่เป็นใจ ภายในป่าถูกปกคลุมมืดมิดไร้ซึ่งแสงสว่าง อีกทั้งสายฝนที่กระหน่ำจนร่างกายของเขาเปียกชุ่ม ยิ่งไปกว่านั้น สายฟ้าที่แสบสันก็ลั่นเปรี้ยง ทำให้ปรนัยเสียวไส้และหวาดผยอง จำต้องวิ่งหนีกระซัดกระเซิงเพื่อหลบภัยธรรมชาติ ปรนัยวิ่งหนีสิ่งธรรมชาติที่มนุษย์หวาดกลัว เขาหลบไปในถ้ำแห่งหนึ่ง ครั้นเมื่อร่างกายและจิตใจเขารู้สึกปลอดภัยและผ่อนคลายแล้ว ปรนัยเริ่มเหลียวซ้ายแลขวาเพื่อหาพลพรรคที่ร่วมชะตากรรมมาด้วยกัน ทว่าแสงเทียนจากแสงไฟที่เขาพกมาด้วย ทำให้เขาค้นพบว่าขณะนี้ถ้ำแห่งนี้มีเขาเพียงลำพัง ปรนัยจัดแจงถอดเสื้อผ้าที่เปียกชุ่ม เขากองไฟเล็กๆเพื่อช่วยคลายความหนาวและจัดการกับความเปียกชื้นของเครื่องนุ่งห่มและสัมภาระที่นำติดตัวมาด้วย โชคดีที่เครื่องบันทึกเสียงยังคงใช้งานได้ดี ความชื้นคงสัมผัสกับเครื่องนี้เพียงเล็กน้อย มันจึงยังคงสามารถใช้งานได้ ปรนัยเริ่มทำงานของเขา เขาเล่าเรื่องราวเหตุการณ์ที่ผ่านพบในวันนี้เพื่อบันทึกจัดเก็บไว้ วันนี้พวกเราเดินทางมาถึงกลางป่า กำลังเดินทางเข้าไปถึงแหล่งข้อมูล ระหว่างทางเกิดพายุ อีกทั้งฟ้าฝนยังคะนอง ข้าพเจ้าและพรรคพวกต่างวิ่งหลบภัยธรรมชาติ ความฉุกละหุกทำให้ข้าพเจ้าพลัดหลงกับทุกคน และบางทีข้าพเจ้าอาจจะหลงทาง ใช่แล้ว ในห้วงอารมณ์แห่งความคิด ปรนัยหวาดกลัวกับวันพรุ่งนี้ที่เกิดขึ้น เขาอาจหลงทิศหลงทางอยู่กลางป่า และนั่นคือปัญหาใหญ่สำหรับหนุ่มชาวเมืองอย่างเขา เฮ้ย เสียงปรนัยทอดถอนหายใจอย่างแรง เพราะกลัดกลุ้มกับปัญหา เฮ้ย เสียงถอนหายใจแหลมเล็กดังขึ้น คล้ายกับเสียงสะท้อนก้องจากผาหินภายในถ้ำ เอ้ย เสียงปรนัยถอนหายใจเบากว่าครั้งแรก เพราะถึงอย่างไรเขาก็จำเป็นต้องยอมรับกับชะตากรรม และด้วยหัวใจนักสู้อย่างเขาที่มีจิตใจเข้มแข็งและฮึกเหิม มันบอกกับเขาว่า เป็นไงเป็นกัน ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า เสียงแหลมเล็กสะท้อนดังล้อเลียนเขาอีกแล้ว ปรนัยฉุดคิดและสงสัย เขาแปลกใจว่าเหตุใดเสียงสะท้อน ซึ่งปกติจะมีเสียงทุ้มกว่าเสียงที่เกิดขึ้น กลับมีเสียงแหลมเล็ก และคราวนี้เสียงสั้นพยางค์เดียวกลับสะท้อนกลับมาเป็นเสียงแหลมเล็กหวานใสสองพยางค์ ปรนัยเริ่มมองและสังเกตสิ่งรอบๆตัวอย่างละเอียดถี่ถ้วน เขาค่อยๆเดินสำรวจด้วยความสว่างจากแสงเทียนดวงเล็ก บวกกับแสงไฟจากกองไฟที่เขาก่อขึ้น เดินไปไม่นานนัก ปรนัยก็ได้พบกับลำต้นที่ฝังรากลงลึกไว้ใต้ถ้ำ มองขึ้นไปข้างบนถ้ำ มีช่องว่าง พอที่จะทำให้ปรนัยมองเห็นดวงดาวเต็มท้องฟ้า อีกทั้งดวงจันทราที่อลามกลมสวยงาม จากความรู้และประสบการณ์ของปรนัย ทำให้เขาคาดคะเนได้ว่า ไม้ต้นใหญ่นี้มีอายุยาวนาน นานกว่าการก่อเกิดและก่อตัวของผนังหินที่เรียกว่าถ้ำแห่งนี้ ต้นไม้ใหญ่นี้ดูสวยงามละเมียดละไม น่าหลงใหลและทะนุถนอม ให้คงสภาพเช่นนี้ตลอดไประหว่างที่ปรนัยกำลังชื่นชมกับความงามของธรรมชาติ ทั้งไม้งามและความสวยงามของท้องฟ้ายามราตรี บ่าอันเปลือยเปล่าของเขาก็ได้รับสัมผัสอันอ่อนนุ่มดุจมือของหญิงสาวตามสัญชาตญาณ ปรนัยสะดุ้งเล็กน้อย ก่อนที่จะหันหลังกลับไปมองหาสัมผัสมือที่แสนนุ่มนวลนั้น ทว่าความว่างเปล่าคือสิ่งที่ปรนัยพบเจอ เขารู้สึกตื่นกลัว เพราะคิดว่าเขาคงเจอกับของดีกลางป่าใหญ่เข้าเสียแล้ว แต่ธรรมชาติของอาชีพนักวิจัย คืออาชีพผู้ที่อยากรู้อยากเห็นเท่านั้นเลือกทำ ปรนัยตัดสินใจสืบเสาะหาความจริง บางทีที่นี่อาจมีสิ่งที่อยู่นอกเหนือเขาก็เป็นได้ อาจเป็นคนหรือจะเป็นใคร แม้จะรู้สึกหวาดกลัว แต่ปรนัยก็กระสันที่จะพิสูจน์ ปรนัยค่อยๆเดินหาใครหรืออะไรบางอย่างที่เขาไม่อาจคาดคิดได้ว่าผลจะเป็นอย่างไร ปรนัยเดินผ่านลำต้นไม้ของไม้งามไปทางด้านหลัง บัดนี้ความรู้สึกและหางตาซ้ายของเขาก็บอกให้เขารู้ว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ตรงนั้น แต่เขาก็ยังไม่แน่ใจว่าสิ่งนั้นคืออะไร ปรนัยรวบรวมความกล้าก่อนที่จะตัดสินใจหันไปมองให้เห็นอย่างชัดเจน ภาพสตรีผมยาวชุดสีขาวนั่งชันเข่า หล่อนก้มหน้าลงแทบจะชิดติดเข่าทั้งคู่ของหล่อน มือทั้งสองข้างของหล่อนกุมกอดกับเข่าของหล่อนเอง ปรนัยตกใจที่มีหญิงสาวหลงอยู่ในถ้ำ เขารีบเดินไปหาหล่อนหมายให้ความช่วยเหลือ เหมือนหล่อนจะรับรู้ได้เมื่อปรนัยเดินเข้าไปใกล้ หล่อนก็เงยหน้าขึ้นมาพอดี แสงไฟจากเทียนในมือของปรเมศ แสงดาวและแสงพระจันทร์จากฟากฟ้าทำให้ปรนัยได้สบตากับดวงตาที่แสนสวย แต่ทว่าแฝงไว้ด้วยความเศร้าของสตรียามราตรีผู้นี้ ปรนัยนิ่งตะลึงดั่งต้องมนตราจากแววตาคู่หวานงาม แต่ก็แอบซ่อนแววเศร้านั้นไปชั่วขณะ แม้นดวงตาจะแสนเศร้า แต่หล่อนก็มียิ้มที่แสนหวาน รอยยิ้มของหญิงสาวยามราตรีผู้นี้ ส่งไปถึงขั้วหัวใจของปรนัย จนทำให้เขาคล้ายตกอยู่ในภวังค์ และต้องการที่จะทำความรู้จักกับหล่อน คุ คุ คุณ ติดอยู่ที่นี่หรือครับ ปรนัยเอ่ยถาม เพราะคิดว่าสตรีผู้นี้เดินทางแล้วหลงป่ามาอยู่ในถ้ำเฉกเช่นเดียวกับเขา หญิงสาวพยักหน้ารับแทนคำตอบ คุณติดที่นี่นานแล้วหรือยังครับ ปรนัยถามไถ่ด้วยความเป็นห่วง หญิงสาวพยักหน้าเศร้าอีกครั้ง ปรนัยคิดได้ว่ามันไม่สำคัญหรอกว่าหล่อนจะหลงอยู่ที่นี่นานแค่ไหน และด้วยเหตุใดสิ่งที่ควรจะทำอย่างเร่งด่วน คือช่วยเหลือหล่อน ปรนัยค่อยๆย่อตัวลงและนั่งข้างๆสตรีนางนั้น แล้วถามอีกว่า คุณโอเคไหมครับ คราวนี้หญิงสาวไม่ตอบ แล้วด้วยความเป็นห่วง ปรนัยค่อยๆเอื้อมมือไปสัมผัสกับอาภรณ์ของหล่อน เพื่อตรวจสอบดูว่าเปียกชื้นหรือไม่ เพราะตอนนั้นจะเป็นสาเหตุที่ทำให้หล่อนป่วยจนถึงขั้นปอดบวมได้ เสื้อผ้าเปียกแบบนี้ไม่ดีนะ ปรนัยบอกด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ดวงตามีแววความห่วงใย จากนั้นเขาก็พยุงตัวหล่อนขึ้น พร้อมกับค่อยๆพาร่างบอบบางมาที่กองไฟ ผิงไฟซะจะได้อบอุ่นขึ้น หนาวล่ะสิ ถึงได้นั่งกอดเข่าอยู่อย่างนี้ เมื่อปรนัยส่งหล่อนไว้ที่กองไฟ เขาก็หันหลังให้ เพราะคิดว่าบางทีหล่อนต้องการเปลื้องเสื้อผ้าเพื่อนำมาผิงไฟให้แห้งก็เป็นได้ ด้วยความเป็นสุภาพบุรุษสั่งให้เขาควรทำเช่นนี้ ระหว่างที่ปรนัยนั่งหันหลังให้กับหล่อน ความเงียบ เงียบมาก จนปรนัยไม่สามารถเดาได้ว่าหล่อนกำลังทำอะไรอยู่ ปรนัยนึกสงสัย แต่เขาก็ไม่กล้าที่จะหันหลังไปมอง แม้นภายในใจก็นึกอยากจะทำเช่นนั้นก็ตาม ปรเมศเริ่มกระวนกระวายใจด้วยความเป็นสุภาพบุรุษกับความใคร่รู้เริ่มโต้แย้งกัน แต่มิทันที่จะต่อสู้จะรู้แพ้รู้ชนะ ร่างนิ่มๆ ไออบอุ่นก็มาสัมผัสที่ด้านหลัง ซึ่งเปลือยเปล่าของเขา ค่ำคืนที่มืดมิด ความเย็นยะเยือกภายในถ้ำอันเปล่าเปลี่ยวแห่งนั้น จะมีสิ่งใดที่ต้องการ อบอุ่น เสียงหวานใสแผ่วเบา บ่งบอกถึงความรู้สึกอย่างที่หล่อนพูด ไม่ทันที่ปรเมศจะพูดอะไร หลังจากหันหลังไปมองร่างที่แนบชิดของเขาเช่นกัน ริมฝีปากแดงระเรื่ออวบอิ่มก็ประทับมายังริมฝีปากที่เรียวยาวของเขา รสสัมผัสของรอยนั้นสร้างความอบอุ่นและซาบซ่านยิ่งกว่าไออุ่นจากสิ่งใดๆ รอยจูบอันหวานฉ่ำนั้นก็ยังคงอยู่ตราบนานเท่านาน ไม่มีคำพูดใดๆ มีเพียงแต่แววตาที่ส่งถึงกันและกัน ธรรมชาติของชายหนุ่มสั่งให้ปรนัยค่อยๆถอยมือจากแผ่นหลังอันอ่อนนุ่มที่ไร้ซึ่งอาภรณ์มาทางด้านหน้า ปทุมถัดทั้งคู่ระลื่นอยู่ในอ้อมมือของเขา เขาสัมผัสความเต่งตูมแต่นุ่มหวาน เป็นความรู้สึกดีๆ ซึ่งสัมผัสได้แต่ยากเกินจะบรรยาย กลิ่นหอมดั่งใบหอมโบราณข้างใบหู และพวงแก้มของหญิงสาวที่จมูกของปรนัยลูบไล้ ยิ่งทำให้เขาหลงใหลและสนเท่ห์ว่าเหตุไฉนหล่อนจึงมีความหอมที่น่าพิศวง กลิ่นหอมนี้เขาไม่เคยได้กลิ่น ไม่เคยได้สัมผัสจากสตรีผู้ใด หรือจากน้ำหอมกลิ่นใดๆเลย แม้ว่าจะมีกลิ่นหอมที่แปลก แต่ก็ชวนดมทำให้อารมณ์ละเมียดละไมดุจธรรมชาติที่แสนจะบริสุทธิ์หวานใสก็ไม่ปาน ปรนัยเริ่มลุกคืบเข้าเร่งเร้ารับความอ่อนหวานและหอมหวนจากร่างกายบอบบาง นุ่มนวลจากสตรีผู้นั้น สตรีราตรีปริศนาที่สุดแสนจะน่ารัก หล่อนคือใคร หล่อนมาจากไหน ปรนัยไม่เคยรับรู้ แต่ตอนนี้ในใจปรนัยรู้สึกหลงใหลและซาบซ่านในรสสัมผัส จนร่างกายและจิตใจเตลิดเพลิดเพลินดั่งขึ้นสวรรค์ชั้นวิมาน ไม่ว่าหล่อนจะเป็นใคร ไม่ว่าหล่อนจะมาจากไหน ตอนนี้ ขณะนี้ ณ ช่วงเวลาแห่งความสุขเริงนี้ หล่อนผู้นี้คือสตรีที่ปรนัยแสนรักนั่นเอง หลังผ่านห้วงเวลาแห่งรักที่เติมเต็มความรู้สึกให้แก่กัน แม้ในถ้ำจะหนาวเย็นสักเพียงใด แต่ความอบอุ่นจากหนุ่มสาวก็แพร่ซ่านไปทั่ว แม้กองไฟกองเล็กที่ปรนัยก่อขึ้นจะใกล้มอด แต่ไฟร้อนแห่งรสรักกำลังจะลุกโชน ความหนาวเย็นภายในถ้ำ ความอบอุ่นที่ทั้งคู่โหยหา อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเรื่องราวอันแสนสุดจะฉ่ำหวาน แต่เร่าร้อนต่อไป ค่ำคืนในอ้อมกอดของกันและกันผ่านพ้นไป เหลือเพียงรอยอาลัยที่คราวนี้จะต้องจากลา สตรีสาวสวยแสนอ่อนหวาน หล่อนชื่อราตรี หล่อนสิงสถิตอยู่ณต้นไม้ หล่อนบอกหนทางให้ปรนัยออกไปจากป่า ทั้งที่เขายังไม่อยากจากลา แต่เพราะหล่อนสัญญาว่าหล่อนจะยังคงไม่ไปไหน แล้วเมื่อใดที่ปรนัยกลับมา หล่อนจะยังคงเป็นนางไม้ที่รักของปรนัยต่อไป เป็นประจำแทบทุกๆเดือน ปรนัยจะเข้าป่าไปเก็บข้อมูล โครงการวิจัยนี้ยังคงยาวนานไม่เสร็จสิ้น แม้จะเก็บข้อมูลในการทำงานได้เรียบร้อยแล้ว แต่ปรนัยต้องตามเก็บจากนางไม้แสนสวยนี้ เก็บเท่าไหร่ก็เก็บไม่หมดสักที